เธอไม่ควร บอกว่าเธอยังรักฉัน เธอไม่ควร มองฉันด้วยตาที่เหลือเยื่อใย เธอไม่ควร จับมือของฉันเอาไว้ เขาจะว่าไง ถ้าเห็นแบบนี้ ก็รู้เราเคยรักกันก็เข้าใจ แต่รู้ไหม อะไรที่สมควร เธอควรปล่อยมือฉันเธอควรรู้ใจเธออยู่ไหน เธอควรทิ้งฉันเอาไว้ไม่เป็นไร เข้าใจดีเมื่อเราเลิกกันไปแล้วเธอก็ควรลืมฉันคนนี้ ขอบใจ ที่เธอยังหวังดีแต่ตอนนี้เป็นเพียงแค่คนเคยรักกัน หากจะตัดก็ควรให้ขาดจากฉันที่เป็นรักเก่า เมื่อใจของเธอเลือกเขา เราก็ควรจบกัน เธอควรปล่อยมือฉันเธอควรรู้ใจเธออยู่ไหน เธอควรทิ้งฉันเอาไว้ไม่เป็นไร เข้าใจดีเมื่อเราเลิกกันไปแล้วเธอก็ควรลืมฉันคนนี้ ขอบใจ ที่เธอยังหวังดีแต่ตอนนี้เป็นเพียงแค่คนเคยรักกัน เธอควรทิ้งฉันเอาไว้ไม่เป็นไร เข้าใจดีเมื่อเราเลิกกันไปแล้วเธอก็ควรลืมฉันคนนี้ ขอบใจ ที่เธอยังหวังดีแต่ตอนนี้เป็นเพียงแค่คนเคยรักกัน
พี่ๆจากวงพาราต้านะครับผม
พาราต้าสวัสดีค่ะสวัสดี
นะครับ
เราไม่เคยได้มีโอกาสถามเลยว่าที่พารา
ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้าเนี่ยสวัสดีครับมันมาจากพาราตะเอ้ยพารา
สวัสดีครับ เป็นแนว
พาราตะพาราต้ามันคือพาราต้า
ทีมงาน
จริงๆ
ใช่ไหมคะ
ครับทีมงาน
แล้วชื่อวงพาราต้านะครับเป็นแนว
ค่ะ
ครับ
ดนตรีร็อกผสมอินเดียก็คือเป็นแนวพาราตะนั่นเองมีกลิ่นอายของความเป็นอินเดียไม่ว่า
ค่ะ อืม
ครับ
จะเป็นในเรื่องของสำเนียงในการร้องเอื้อนๆที่ตะกี้ที่ได้ร้องไปนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ในวงเราเนี่ยก็จะมี sound พวกซีต้าทับรานะฮะแล้วก็เหมือน
อืม
บังสุลิ
ครับ
นี่ก็เหมือนคุยแขกฮะ
คืออะไรอะคะ
อ๋อคุยแขก
ครับ
ใช่แต่ไม่มีงูออกมานะ
อืม
เฮ้ยคนละงูอะนั่นเพลงงูกำลังมาครับผม
อ่า
นี่เพลงเขาดังมากนะเป็นแฟนคลับนะครับอัน
เออ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี้จริง นี่คุณพี่อาอีฟนะครับเป็นพี่ร้องนำนะครับ
ครับ
ครับผม
อาลีฟ
อาลีฟครับอาลีฟ
นะครับแล้วก็พี่วุฒิ
แฟนคลับจริงหรือเปล่าเนี่ยแจ็คแฟนคลับจริงหรือเปล่า
พี่วุฒิคือวันนี้
แจ็ค
แจ็คฟัง
ทำไมไม่ฟัง
เดี๋ยวร้องให้ฟังเลยดีกว่า
อ่า
ไม่มาเพลงก็ดังจริง
อ่า
ลองอ่ะลองสิลอง
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉัน
อ่า
โอเคโอเค
73 ล้านวิวครับคุณวู้ดดี้เพลงนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฟังเมื่อคืน100 กว่ารอบ เฮ้ยแต่เพลงใหม่คุณเพราะนะพี่
เธอไม่ควรมันหมายถึงอะไร
เธอไม่ควรเนี่ย
ก็พูดถึงแฟนเก่าที่เขาเลิกกับเราไป แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปมีแฟนใหม่อะไรเรียบร้อยแล้วแล้ววันหนึ่งเขาแบบ เกิดอยากจะกลับมา
ค่ะ
หวานทำตาซึ้งๆให้กับเราแล้วก็จับมือเราไอการที่ความรู้สึกเก่าๆมันก็กลับมาไอการที่เราแบบจะตัดใจจากเขามันก็ยากพอสมควรอยู่แล้วฮะ
เมื่อกี้เหมือนตอนร้องนี่ก็มีน้ำตาคลอนิดหนึ่งนะใช่ไหมพี่
น้ำตาคลอ
เราเป็นพระเอกเองด้วยเหรอฮะ
เป็นพระเอกเองด้วยครับ
แล้วเคยมีประสบการณ์จริงไหมคะ
จริงๆแล้วก็มีอยู่บ้างครับจริงๆแล้วเนื้อเพลงนี้ก็มาจากอาการบอกเล่าจากผมสู่นักแต่งเพลงนั่นเอง
แล้วสรุปสุดท้ายเรากลับไปไหม
เราไม่กลับครับเราไม่อยากเจ็บอีกแล้ว
เราก็ต้องตัดใจ
เราก็ต้องตัดใจ
ใจแข็ง
ใช่
แต่เดี๋ยวก็เจออีกไม่หมายถึงว่าแฟนไง
อ๋อเจอแฟน
ไม่ใช่เจอเหตุการณ์
ไม่เจอเหตุการณ์
อาจจะเจอแต่ถ้าเจอคุณก็เตรียมตัวไปแล้วไงใช่ไหมลองซ้อมมาแล้วนะครับให้ฝากนิดนึงดีกว่าดอกจานอะไรฮะ
ดอกจัน 1 2 3 5 8 3 3 8 นะครับก็ช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วกันนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีอัลบั้ม
ครับ
ครับ วันที่ 17 สิงหาคมแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถามมาว่าเมื่อไหร่พาราต้าจะลงอัลบั้มก็
ครับพี่
17 สิงหาคมนี้นะครับแล้วก็ขอฝากไปด้วยครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราเธอไม่ควรนะฮะแล้วก็อยากติดตามเพจของพวกเราก็สามารถเข้ามาคุยได้ที่
ครับก็ที่ facebook.com นะครับ /parata นะครับผมนะฮะแล้วก็ที่ค่ายของเราที่ UpG ด้วยครับ
UpG
ในใต้ภาพเนี่ยเขาเขียนตอนนี้ว่า Facebook เนี่ยชื่อ Parata Rock ถูกไหมครับ
Parata Rock
IG ก็ Parata Band
Parata Band
ใช่
โอเคเข้าไปกดไลค์เข้าไป follow ด่วนเลยนะครับเช้าวันนี้ย้ำเบอร์อีกครั้งนะฮะ ดอกจัน 123
8338
ดีครับผม
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่มาร้องแต่เช้าเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ